นะคะ รุ่งเพราะธรรม ช้ำเพราะกีนะคะ คำพระท่านก็ได้สอนกันเอาไว้นะคะ ตายเพราะธรรม ดีกว่าช้ำเพราะชู้ นะคะก็รู้กันอยู่ นะคะอานุภาพของกีนั้นร้ายแรงนัก นะคะ <laughs> ตั้งแต่อีก๊อปมาแล้วอ่ะชนวนเหตุ นะคะไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยต้นตอนะคะ ฮีธาตุในความเสื่อม นะคะดิฉันเคยท่อง สมัยเป็นสามเณรเรียนบาลีไวยากรณ์พระอาจารย์ก็พาท่อง ฮีธาตุในความเสื่อมถ้าลงถูกรูไม่เป็นไร ถ้าลงผิดรูแล้วเสื่อมแน่นะศีลข้อ3เคยท่องอยู่บอก นะ บ้านเล็กบ้านใหญ่ อยู่บ้านเดียวกันไม่ได้นะคะบ้านพัง อันนี้ก็เป็นคติเตือนใจนะคะไม่ได้พูดถึงใครนะไม่ต้องไปพาดพิงเขาอันนี้เป็นคติธรรม นะคะศีลข้อ3เคยท่องอยู่บอ ถ้าเธอฮู้แล้ว เธอสิเอามาอยู่บ้านอยู่บอ นะคะ ถ้าเธอฮู้แล้วเธอจะซื้อรถให้อยู่บอนะคะก็ฝากไว้ ผู้ชายทั้งหลายนะคะ รุ่งเพราะธรรม ระวังจะช้ำเพราะกีนะคะอย่าดูถูกอานุภาพของกีดิฉันไม่ได้ลามกจกกระเปดนะคะนี่ดิฉันกำลังพูดข้อเท็จจริงให้ฟัง ก็เห็นมาหลายเคสหลายเรื่องแล้ว อย่าไปดูถูก ความโกรธของสตรีนะคะเคยดูไหม พระศิวะเคยดูไหมตำนานพระแม่กาลีผ่านโลกได้เลยนะมึง มึงอย่าไปดูถูกความโกรธของสตรี ฉะนั้นทางที่ดีที่สุด อยู่ในศีลในธรรมนะคะ อยู่ในศีลในธรรม ศีลข้อ3นะ ก็ ท่องกันไว้บ้างนะคะกาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อย่าไปมีบ้านเล็กบ้านน้อย มันจะลำบาก เพราะผู้หญิงมันไม่มีการยอมกันหรอกผู้หญิงน่ะได้ชื่อว่าเป็นผู้หญิง นะทุกคนเขามีเกียรติทุกคนก็อยากได้รับเกียรติ ถ้าผู้หญิงเขารู้สึกว่าผู้ชาย เห็นเขาเป็นของเล่นผู้ชายเห็นเขาไม่มีเกียรติ ก็ระวังเขาเอาคืนนะคะ <laughs> ระวังมันเอาคืนนะ ระวังมันเอาคืนนะ นะมีข้อมูลอะไรมันส่งให้ตำรวจหมด ถ้าเป็นภาษาบ้านดิฉันจะบอกมันส่งให้ตำรวจเช็ด มึงทำอะไรไม่ดีไว้นะมันจัดการมึงหมด ถ้ามันไม่ได้มึงก็ต้องไม่ได้ อันนี้ระวังไว้นะคะภาษาบ้านดิฉัน ระวังให้ดี คนที่ชอบผิดศีลผิดธรรมนั่นน่ะ นะ สันโดษในคู่ครองของตนนะคะ เนี่ยตั้งแต่เรื่องอันนี้พูดถึงสีกากอฟนะคะตั้งแต่สีกากอฟเป็นต้นมานะคะ รุ่งเพราะธรรม แต่ช้ำเพราะกีทั้งนั้นเลยนะคะ <laughs> นะคะพอประโยชน์มันลงกันทุกอย่างมันก็ดี นะคะพอประโยชน์ไม่มีดีหายหมด นี่คือสัจธรรม นะคะฉะนั้นเวลาทำอะไรไว้ก็ อย่าไปคิดว่า มันจะไม่มีใครพูดมันจะไม่มีใครเปิด นะคะอ่ะบ้านเล็กบ้านใหญ่อยู่ด้วยกันไม่ได้จำคำดิฉันไว้เลย อย่ามีบ้านให้มีหลังเดียว อย่ามีบ้านเล็กบ้านน้อย นะคะอย่ามากๆในกามนะคะ <laughs> อย่าเป็นผู้มากๆในกามมีเป็นทีละคนทีละคนไปค่ะ นะคะ วันไหนแตนถ้ารู้ตัวว่ามีเป็นคู่เป็นครองไม่ได้เป็นตัวเป็นตนไม่ได้ก็ นะคะก็อย่าผูกพันนะคะบริหารให้ดี บริหารให้ดีบริหาร หลังบ้านไม่ดีบ้านแตกนะคะ บริหารไม่ดีรถไฟชนกันนะคะ รถไฟชนกันไม่เท่าไหร่ถ้ารถไฟมันจับมือกันนะคะชิบหายนะคะ <laughs> เห็นไหมล่ะมันล้างผลาญหมดเลยหลายเคสเนี่ย เริ่มต้นจาก อะไรอะ พิษรักแรงหึง อยากจะถอนพิษที่ข้างฝังใจนะคะพิษรักที่คุณฝากไว้นะคะ <laughs> นะคะ เป็นคติธรรมนะคะทั้งหมดทั้งมวลโอ้ยนะคะ สืบสาวราวเรื่อง ต้นตอ นะคะระวังนะคะเตือนไว้เตือน ชายไทยหลายคนไว้ นะคะอย่ามากๆในกามนะคะมีคู่ครองแล้วก็ ซื่อสัตย์กับคู่ครองตัวเองให้ดี ไม่มีผู้หญิงคนไหนอยากถูกลบหลู่ ผู้หญิงเขาก็มีเกียรติความเป็นผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงเขาอยากได้รับการยกย่อง ได้รับการยกย่อง ยิ่งถ้าเขาแบบเสียเนื้อเสียตัวแล้วอะไรแล้ว เขาก็ต้องการการได้รับการให้เกียรติยกย่อง ออกหน้าออกตานะคะแต่ถ้าเห็นเขาเป็นของเล่นก็ ชิบหายแล้วค่ะบรรลัยฝากไว้ให้ดี นะคะ อย่าล้อเล่นกับความอาฆาตแค้นของสตรีนะคะ <laughs> พระแม่กาลีไม่ได้กล่าวไว้ดิฉันกล่าวเองอ่ะบ้านเล็กบ้านใหญ่อยู่ด้วยกันไม่ได้แต่ทุเรียนถุงเล็กถุงใหญ่อยู่ด้วยกันได้ ฝากไว้ทุกคติธรรมต้องมีขายของนะคะไทยอินนิดหน่อยนี่อันนี้แบบพรีเมียม แบบพรีเมียมเกรด A 2ถุงลด200เหลือ800บาทพิมพ์รหัสทอทหาร2ตัว เกรด A พรีเมียม 2 ถุงลด 200 น้ำหนัก 250 กรัม 2 ถุงลด 200 เหลือ 800 บาท เอาไปเลยลด 200 บาท 2 ถุง พิมพ์รหัสทอทหาร 2 ตัว นี่ อันนี้ไซส์ B รสชาติเหมือนกันเลย แบบเกรดพรีเมียมเลย แต่แผ่นเล็กกว่า 2 ถุงมีส่วนลด 30 บาท เหลือ 250 บาท2เอ้ยไม่ใช่ 350 บาท จาก 380 จาก 380 เหลือ 350 พิมพ์ลอลิง 2 ถุงเล็กนี่นะ 2 ถุง พิมพ์ลอลิง 2 ได้ส่วนลด 30 บาท เหลือ 350 ลอลิง 2 แต่ถ้าอยากเอาแผ่นใหญ่ๆ ถุงใหญ่ๆพรีเมียมแบบนี้ 2 ถุง 2 ถุงนี่ไซส์ใหญ่พรีเมียม พิมพ์ทอทหาร 2 ตัว อันนี้ได้ส่วนลดเยอะเอาไปเลย 200 ลดให้ 200 พิมพ์รหัสทอทหาร 2 ตัว แค่นี้ค่ะ ฝากไว้นะคะ